แม่กลับมาอยู่กับ Arena Breakout อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีอีเวนต์ใหม่นะครับ ชื่อว่ากำลังพบหลายๆคนที่เล่นแล้วหรือยังไม่ได้เล่นเนี่ย ผมจะอธิบายคร่าวๆแล้วกันนะครับ มันเป็นอีเวนต์ของ map สามหรือ map North Bridge นั่นเอง แต่จะเป็น map ธรรมดานะครับ ไม่ใช่โหมดปิดกั้นของใน map ก็อาจจะไม่ได้ดีมากนะครับ แต่มันดีตรงที่มีบอสจากทุก map เนี่ยมาเกิดรวมกันใน map ครับ พวกบอสหรือลูกน้องบอสเนี่ยจะมีโอกาส drop ของดีๆฮะ ส่วนวิธีการออกเนี่ยก็สามารถเก็บใบเปิดทางจากบอสแล้วก็สามารถกดออกใน Hyrule ได้เลย หรือใครที่ไม่อยากเสี่ยงก็สามารถเดินไปออกทางออกอื่นได้ครับ แต่จะเสียเวลาหน่อย แต่ผมบอกเลยครับว่าใน map เนี่ยต้องเตรียมตัวมาดีๆหน่อยนะครับ เพราะมีทีมเก่งๆ ชุดเต็มๆเนี่ยเยอะมาก ที่สำคัญคือต้องระวังหนูท่อดีๆครับ พวกที่ดักปาระเบิดตอนเราออกเนี่ยเยอะมากๆ ต้องเช็คดีๆก่อนออกนะครับ ไปดูกันดีกว่าครับว่าปฏิบัติการฟาร์มอีเวนต์ในครั้งนี้เนี่ยผลประกอบการจะเป็นยังไงบ้าง
กำลังไป อยู่ทางไหนอ่ะ
ตะกี้มันมาแล้วนะข้างล่างเอาเอาแม่งก่อนดีปะ
ท่านบอสถึงไหม
เขื่อนอ่ะ
เอ็นเนี่ยทิศเอ็นเนี่ยข้างล่างเราเลยเออมัน
เขื่อนปะ
เพื่อน
วิ่งกำลังวิ่งขึ้นวิ่งวิ่งขึ้นมาแล้วหน้าเราเลยข้างหน้าเรา หลบ
อุ้ยข้างในก็มี
เดี๋ยวดิ เอาแม่งข้างไอ้หน้านี่ก่อน
เฮ้ยเห็นละ เอาไม่ตายไอ้เหี้ยยิงเตะกระบาลเลย
ตาย ตายไม่ตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
แล้วแต่ละ สมาธิตาย
มันมีตัวไกลอีกตัวนะ
มันเหมือนมันไฟกันอยู่อ่ะ
นี่
เนี่ยเต็มเลย
เอ็มเค
เอ็มเคเอ็ม
อุ้ยเอ็มเค
เคเอ็ม เค
ได้เราวัด
เฮ้ยสมอสระวัง
เฮ้ยจะตายตะกี้
ไม่โผล่เลยมุมผมอ่ะ
ตายตายตายเสียตาย
โอ้ อะไรขนาดนั้นวะนะ
ไปไปไป
ระวังตีบนลงมาเสือกนะ อะไรอะบอทยิงเหรอ
โอ้
เฮ้ย
โอ้แล้วกูตายเฮีย
อุ้ยเฮ้ยสไนป์
ทิศสองร้อยเก้าห้า เป็นจุดไม่ได้เราต้องบอกทิศแล้ว
ลืมบอกไป map นี้ต้องเดินดีๆนะครับ ข้างนอกเนี่ย sniper เยอะมากๆฮะ ตอนนี้ทีมผมเสร็จไปหนึ่งคนละตาหนุ่มกูไปก่อนเพื่อน เอาให้ตายดิบัส
วะ ตายแล้ว
ไม่ได้อะ
เอ๊ะ
ไม่ใช่ตัวนี้ว่า
ไม่รู้มันสไนเปล่าตอนหนุ่มช่วยดูดิเมื่อกี้สไนเปล่าวะ
ดูไปเห็นมันวิ่งเข้าต้นไม้พอดี
แม่ไอ้เขื่อนนี่มันคือออกไง ต้องไปกดเหมือนกันเหรอ
ห้านาทีสุดท้าย
เอาห้าทีสุดท้าย
ออกห้านาทีสุดท้าย
ไอ้บาสไม่ใช่สไนป์
เฮ้ยตัวนี้ เอ็ม โฟร์ ไอ้เหี้ย
ระวังบัส
เองอะ
ตาย
ตาย
เออ
สวย
สวย
ว่าข้างในรอรับพึบอะ
เออบอยแบนด์
ไปยองอย่าไปยอง
แม่งปาระเบิดมาร์คทูเจียบอสกันอยู่อยู่นะ ยิงตายตรงไหนวะ
โอ้โหชิ้นนี้เล่น บี เอส เลยนี่หว่า ถอดกระสุน
แต่แม็กพี่แกอย่างเยอะเลยเอามาทำไมเยอะแยะมัน
ไอ้เหี้ยหมวกดำเมื่อกี้อย่าบอกว่าหมวกดำไอ้นี่นะไอ้นี่แม่งหมวกดำเลเวลสองสัตว์ หมวกดำเชี่ยอะไรเนี่ยดูดิ หล่อแววแล้วพวกมึง โอ้โหวันนี้ก็ยิงหนักเข้าไปใหญ่
ตุ่มตายไหนวะ
มันเอาหมวกดำเวลสามมาเล่นกันอะ มันรู้จักใช้ระเบิดสตรงสตันกันด้วยนะพวกนั้น
เหมือนใช้ เอ็ม โฟร์ อะไรเนี่ย เอ็ม โฟร์ โอ เอ็ม โฟร์ ที่แบบ
เอฟโฟ
คราฟมาแล้วมันก็เอามาติดสโคป
เอฟโฟเอ็มหก
ฝากเก็บ ปืน ปืนเกาะสนุกอะ
มีเกาะห้าเหลืออยู่ตัวนึงนะตรงนั้น
เก็บอะไรไม่ได้แล้ว
ถ้าเราออกเกินก็ห้านาทีสุดท้ายพี่
ไหน
โอ้ห้านาทีสุดท้าย
ต้องออกห้านาทีสุดท้ายอะ
ไม่ไหวอะนานเกิน
พี่จะยอมเสี่ยงเสี่ยงดวงไปกดรถถังไหมล่ะ ระเบิดลอยมาแน่นอนดูทรงละ
มีหลีกเขียวอยู่นะอันเนี้ยใครเอามั่ง
หลีกเขียวราคาตกวะใช่ปะ
อืม ตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ทันเข้าไปฟาร์มข้างในเลยครับน้ำหนักล่อไปแปดสิบกิโลละอิ่มสุดๆแต่ประเด็นคือเราต้องเข้าไปออกข้างในและตอนนี้เนี่ยข้างในเดือดมากๆเรียกได้ว่าคนที่เข้าไปประจำก่อนเนี่ยดักเราสบายเลยครับแต่มันไม่มีทางเลือกฮะยังไงก็ต้องเข้า โอ้ถ้ารอดได้อิ่มจัด พลทหารเป้าหมายต่อไปของเราคือทางออก เราจะไปออกได้หรือเปล่า
วิ่งไปตั้ม
เฮ้ย จากนี้แหละคือของจริง ข้างหน้าเป็นเขตอันตราย มองซ้ายมองขวากันดีๆด้วย
เก็บของบอสกันแล้วกัน จะได้ของดี
เฮ้ยเสื้อส้ม
การฟ้ามา ประกาศฟ้าเฮ้ย
เฮ้ยตะคิมที่อะไรนะข้างบนอะ ดูบอท
โอ้
คนหรือบอท
เวลาเรายิงบอสเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ตกใจขึ้นนะครับแสดงว่าในนั้นเนี่ยมีการ์ดทางออกฮะที่เราต้องใช้ในการออกตรงรถถังหรือเวลาที่เรายิงใครตายเนี่ยและมีสัญลักษณ์อย่างนี้ขึ้นเนี่ยแสดงว่าเขามีบัตรผ่านทางเนี่ยอยู่ในกระเป๋านะครับใครที่ไม่มีเนี่ยต้องเก็บไว้นะตอนที่เรายังไม่ตายเนี่ยมันจะไม่ขึ้นโชว์นะครับแต่ถ้าเราตายแล้วมีอยู่ในกระเป๋าเนี่ยมันจะขึ้นโชว์ให้ผู้เล่นคนอื่นรู้โดยทางออกเนี่ยจะสามารถเปิดได้เรื่อยๆเลยครับถ้าเรามีการ์ดหลายใบเนี่ยก็สามารถเปิดออกได้เรื่อยๆเลย
ได้อันนี้อีกจอกศักดิ์สิทธิ์
โอ้ ไอ้บาสงอระเบิดมาดิ
อืม
เฮียไม่ไหวละ
ไอ้เหี้ยจะฆ่าคนเองแล้วว่ะ
เกินไปนะอันนี้
คือรูท
ดูดิ
คือคือรูท
เหี้ยเกินไปจัด
รูทข้างกูแล้วมาบอกข้างหูกูอย่างนี้คือแบบ มันจะหยามเกินไปละ
ไอ้เหี้ย
พี่พี่มารู้ไอยพี่มาพูดข้างหูเพชรฆาตทีมตัวเองอย่างนี้ไม่ได้
เออ
ไม่จะคาดแบบไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
นักปาดคอทีมตัวเองอ่ะยังเชื่อ ผมมาร์คทูหนึ่งลูกแล้วก็ระเบิดพ่วนอีกสะอีกห้าลูก ลูก
อย่านะไอ้เหี้ย
ปลาสู้อ่ะ
เต้เต็มกันทุกคนเนี่ย
ผมเคยมานั่งดักคนอ่ะสองวิสองนาทีสุดท้ายมันยังไม่ออกกันเลยมันยังนั่งค้นศพบอดกันอยู่เลย
ตาหนุ่มเมื่อวานเนี่ยผู้หญิงยิงตาหนุ่มอ่ะ
ระเบิดไม่ไม่ได้โดนยิง
ยิงระเบิด
ระเบิด
มันมาดัก
ชื่อ ชื่ออะไรยิงอ่ะน้องแนทเปล่า ถึงจุดวัดดวงแล้วครับทุกคนข้างหน้าเราเนี่ยเป็นทางออกรถถังครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าในตึกมันมีคนเหลืออยู่มากน้อยแค่ไหนพอเรากดปั๊บเนี่ยมันจะแจ้งเตือนหมดเลยฮะถ้าเขายังอยู่เนี่ยโดนโถมแน่นอน
แล้วมันทิ้งกระเป๋าว่ามันวิ่งทิ้งกระเป๋าแล้วมันจ้วงไงแล้วมา
กี่วิระบาดบอกด้วยนะ
ละไอ้เหี้ย
มันนับในแผนที่ได้อ่ะ
มาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอตะกิม
มาแล้ว
เฮ้ยเหมือนจะมาแล้ววะ
มาดิมาดิ ชนดิ
สิบ
วิ่งอยู่บนอะบน
โอ้ย โอ้ยน็อกไอ้เหี้ยพี่ เข้าได้ไหม
มันจะออกแล้วเนี่ยวิ่งมาออกเลยก็ได้นะ
ตาย
สิบสองสิบเอ็ด
อะอะไรเอ้า
สิบ
อ๋อ
เก้า
ไม่ทันแล้ว
โอ้ไม่ทันผมไม่นี่
บัตรถึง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 บัตรตะคิม
ผมทิ้งไปผมไม่มีพี่คีมาต้องทิ้ง
ไม่มีไม่มีไอ้บ้าเรา
พี่ผมมีผมมีผมมีแต่มัน
ไม่มี
บอสมี
มันอยู่ไหน หวยเอ้ย
มัน
กดใหม่
มันอยู่มันอยู่มันอยู่ชั้นหนึ่งพี่มันอยู่ชั้นหนึ่งขวาขวามือพี่น่ะ
กดไหม
ตายหมดเลยต้องรีบออกไอ้กดใหม่แม่ง
คือผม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 ยิงเพื่อนผมยิงเพื่อนมาตายด้วยตะกิม
เนี่ยมันอยู่ข้างล่างชั้นหนึ่งพี่ซ้ายมือขวามือพี่
เหลือมันตัวเดียว
มันมีสไปมีสไป
ขวามือตายยังครับพี่คิม
ทางเลย
ใช้ปืนลูดอะ เจอปะหรืออะไรวะไม่ง่วงอย่างไวเลย
เฮ้ย
เข้าไป
นักรถไฟไอ้เหี้ย
มีระเบิด
เอาแม่งไหมตะกิมเอาแม่งดีกว่า
เต็มเลยตะมอสไม่ใช่ตัวเดียว
อย่ากลัว
ยี่สิบวิพี่มอสยี่สิบวิ
ตะมอสยี่สิบวิยี่สิบวิตะมอส
ไม่ทันแล้ว
ไป
ตะกิม
ทันปะวะ
ไม่ทันไม่
สิบสองต้องเล่นแล้ว
อย่ามันลอก
ตะกิม
พี่กิมเจ็บทั้งตัวเลยพี่
ปก
พี่กิมดำปี ไปเราไปพี่กิม
ยื้อไว้
สมมติดำกว่า
สวย
ไป
เหลือตัวเดียวแล้วตัวโซฟอร์ชั้นบน
อุ้ย
มามาเข้ามา
สองด้วย
เฮ้ย
สองนะข้างบนอ่ะ
ต้องเดี๋ยวสลับกันในนี่ดีกว่า
ไปเก้า
ขึ้นไม่ได้ ต้องอยู่เต็นท์เดียวหรือว่าเหี้ย
เปิดไม่มันน่าจะไม่มีแล้วแหละระเบิดอะ
ไม่มีแล้ว
ปาหมดแล้ว มันเหลือฟอร์พี่ชั้นบน
เย็บขอรี ขอรีตัวก่อนนะ
นอกหน้าต่าง
มันปาระเบิดเข้ามาไม่ได้เต็นเนี่ยไม่ได้นี่หว่าเฮีย
ใช่แต่มันแต่มันอยู่ชั้นบนอะมันปาไม่ได้หรอก ว่างเต็ม
เสียงอะไรอ่ะ
เมื่อพี่ได้ฆ่าชั้นบนไว้ปะล่ะชั้นบนเลยอะ
ข้าวไว้หลายข้าวพี่ข้าวไว้ตัวนึง
ชั้นหนึ่งอะ
ต้องนะหัวระเบิดมันกระมัด เยอะแล้ว
ยังไง
ตาย
เฮีย
หมด
ลูก
สวยหมดไอ้
แล้วหมดแล้ว
สองตาย
เฮีย
อะไรเนี่ยมันมาทำไม
มันย่องมาเหรอ
เออมันย่องมา
ใช่
ไอ้อะ
เฮ้ยคนได้นี่
คนนี้ฮะ ชั้นไหนอะติ๊ก
บนบนบน
ชั้นบน
เอาตาย
ตาย
ไอ้เหี้ย
โอ้จริง จัดเนี่ยโซนโซนนอก
มาเอาบีพาร์ทมานี่ อ้ารอดเฉย นึกว่าจะตายซะละ
จานหนึ่ง ห้า
โอ้ออกหกแสนอะ
คุ้มค่ากระสุนไหมเนี่ย
ได้อยู่
ไอ้บอกสามแสน
เล่นไปเล่นมาเนี่ยด้านติดใจเฉยครับขออีกรอบละกัน อืมเล่นอยู่ เล่นกัน อันตรายนะเนี่ยที่เดินทางนี้ถ้ามีสไนนะโอ้โหพลทหารกูไอ้เหี้ย ล่อซะเป็นแถวเลย อะ
ไอ้เหี้ยแม่งเลือกมันมันเลือกได้ยิงใครก่อนอ่ะ
ช้อปปิ้งเลย
อะไรอะจับ
มันเรียกต่อใหญ่ก่อนไง
เอ๊ะใครเซ็ตใหญ่วะ
พร้อม
วิ่งหมดพอดี
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
อะไร
สนุกจะตาย
โอ้แม่งปืนพับพอดี
มีอีกนะ
มีไหน
เต็มวะ เดี๋ยวผู้หญิงนะ
ตาย
ย่าวิ่งหมด เลย เอากระบาล บ้านบ้านที่กระแพงก็ได้บัส เอ้า ไปฝั่งนู้นอะ
น้อยกว่าครึ่ง
นั่นน่ะเอาก็
แม่ก็อยู่ใต้เนินแถวนี้สนุก
มันศพนี่มันมีศพนี่ใครปาวะไปดูดิ
ไม่ตายหรอ
มันตาย
ไม่ตายหรอ
พี่ ตาย
โดนระเบิดกูป่าวะไอ้
อืม มันโตของตะวันโตของเยอะ
คือไม่ศพ
แต่ว่าไม่เก็บหมดอ่ะ
เป็นคนดีไม่รุ่ง
โอ้ยมันตายระเบิดไอ้เหี้ยตายเถอะไอ้เหี้ยกูหัวร้องเลย
ชมพู
ไอ้เหี้ยเป็นสิบอะระเบิดอ่ะ
<laughs>
อะไรใครมานี่ เฮ้ยคนนี่ฝั่งนู้น
คนวีเอวันเลยนะเยี่ยม
ที่ไหนอะตึกไหนอะสมมติ
โอ้ยโดนบอสยิงกับตาย
ผมเลยเนี่ย
ใช่เหรอมันทำไมไปอยู่ฝั่งมึงอะ
มันว่าเนี่ย
เอาไม่ใช่บอสไอเวนเนอะ
สุดเจวแสนโอ้โห
ไว้ไม่ใช่เหรอ
โอ้โห ตะหนุ่มข้างหน้า ไป อยู่ฝั่งนู้นอะ
มันจะข้างนอกเลยสมมติ เอ๊ะเอ๊ะ
นู่นนู่น
เสียงกระโดด
หน้าผมเลย
เอาตาตาหนุ่มไปทางไหนอ๋อ
เต็มเลย ผมเลยตึกผมเลยเต็มเลยทำยิงอยู่น่ะ
นี่แหละนี่แหละพวกนี้แหละ
เฮ้ย
แกปาไปผมแทงให้
น้ำมันน้อยกว่าครึ่ง พี่มันผมหัก
ดูดูซ้ายเฮ้ยอยู่ขวา
ระวังระเบิด
ระเบิด
เอาเลยยัดเลย
ก็ครึ่ง
สอง
หมดยัง
หมดแล้วมั้ง
ข้างบนได้วะอ๋อหมดแล้วหมดแล้ว ใครวะเนี่ย
ตายผมแน่ผมดูจะละไม่ต้องลุ้นเลยอะเฮียผมได้เป่าใหญ่
เนี่ยจะสองคนเลย
<laughs> อันนี้แบ่งคนศพแล้วดิผมเอาศพนี้ก็ได้ศพเป่าใหญ่เดี๋ยว
อะไรอะไรอะไรพอสมแล้วผมก็ได้เยอะแล้ว เดี๋ยวผมให้มาเก็บมีเคลียร์บอสก่อนดีกว่า
ผมกัดฟันพูดไปงั้นแหละ แกดูปั๊บผม
ผมก็กัดอยู่ตอนเนี้ย
จริงไม่ให้ละ
<laughs> เขาบอกว่าเขาเล่นอยู่เดี๋ยวเขาไปกิน เชี่ยตานี้ผมออกเท่าไหร่วะอยากรู้ว่า
บอทฟอร์
ตาหนุ่มแกต้องแบบพาผมออกให้ได้นะเว้ย ผมเชื่อในแบบมือแกอะ
ไม่อะพี่พี่พูดฝากไว้ผิดคนแล้วไอคนนั้นน่ะต้องจะฆ่าพี่อยู่น่ะ จะฝากผิดคนแล้วพี่ต้องฝากผมนี่ คนนั้นน่ะเขาจะจะปล่อยพี่อยู่น่ะ
ไปบาสพูดงี้มีสิทธิ์บาทไอ้เหี้ย
อืมนะคนนั้นน่ะ
อะไรกันอ่ะบอส
อ่า
อะไรกันอ่ะ
ผมอิ่มแกแล้วผมบอกว่าผมฝากชีวิตไว้ที่แกนะตัวหนุ่มแกต้องผมพาผมบอกให้ได้นะไอ้บาสบอก พี่ฝากไว้ผิดคนแล้วล่ะไอ้คนนั้นอะ
น่ะต้องจะเอาอยู่น่ะ
เราจะฆ่า
เมื่อกี้ไอ้นี่กันได้ยิงตัวเดียวกันอะ แย่งกันอะเราอะ
ใครยิงไหมเนี่ยบอลส้มเนี่ย
มันหรือเปล่าระวัง
ผมยิงไหม
แล้วตาหนุ่มก็ยืน
ผมยิงไว้เนี่ย
คุยแบบไอ้เหี้ยกูเสียวใช่ไหมดูหลังเขาดิ
อืมเป่าใหญ่ด้วยนะเนี่ย ผมยิงใครได้หมดนะ
บอสได้
เชส ไหนไหนเดี๋ยวหันมาดิ เพิ่งเห็นนะเนี่ย
ธรรมดาวะ
เฮ้ยเป่าใหญ่เร็วเกินไป
เออ กันทีสองตัวนั้นน่ะที่ยิงกันน่ะฝ่ายได้ทั้งหมดเลย
เฮ้ย
พี่ปาพี่ปา
ไอ้ตก
รอสิบวิอะรอสิบวิสุดท้ายอะ
ผมเคยทำแล้ว ผมผมมาตอนเช้าอ่ะผมตื่นมาแล้วผมมานั่งดักอ่ะ สามตาไม่งแบบมันรอจนวิพอจนสองนาทีสุดท้ายมันยังไม่ออกเลย สองนาทีสุดท้ายมันยังนั่งเก็บศพบอทอยู่เลยแบบนั่งค้นบอททีละตัวทุกตัว
โอ้ล้านหนึ่งโอ้
มันเอาสุดจัดอ่ะ
เราได้ปะ
แม่ก็ถือว่าเป็นอีเวนท์ที่สนุกดีนะครับ แต่การลงทุนเนี่ยค่อนข้างจะสูงนิดนึงเพราะว่าค่าเข้าเนี่ยตั้ง สามหมื่น เลยนะครับทุกคน และ map นี้เนี่ยบอกตรงๆว่าไม่เหมาะกับการฟาร์มนะครับ ถ้าอยากได้ของคือเราต้องบวกเท่านั้น อย่างที่บอกครับ map นี้มันไม่ใช่โหมดปิดกั้นของที่อยู่ใน map เนี่ยมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าอยากได้ของต้องยิงบอส และตี้อื่นเนี่ยพร้อมจะแย่งเราเหมือนกัน ถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม